จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อมื้อนี้เฮาเข้าจักน้อย
สามน้อย
สามน้อย บนล่างน้อยหนึ่งแม่นบ่
ครับ
สามน้อยบนล่างน้อยหนึ่ง เลขตัวระวังเข้าบ่ ตัวระวัง ตัวระวังเข้าแปดเนาะ เข้าแปดสองเทื่อ สามน้อยบนล่างน้อยหนึ่ง เอาท่านผู้ชมไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับชุดนี้จะเป็นชุดตัวเลขแนวทางชุดเต็มของลาวพัฒนาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็อย่าเผลอนะคะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพรุ่งนี้อยู่ในชุดนี้นะคะ อยู่ในชุดนี้ เอาเลขหลักตัวใดพ่อ
3 4 5 6 7
3 4 5 6 7 ตัวประกบ 8 9 0 1 2 จับคู่บนล่าง จับคู่บนล่าง 38 39 30 31 32 48 49 40 41 42 58 59 50 51 52 68 69 60 61 62 78 79 70 71 72 เลขวิน
95230
วันจันทร์นะคะ 95230 ระวัง ระวังเก้ากับห้านะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้ออื่น ระวังเก้ากับห้า 9กับ5นี่ต้องมาให้เห็นมื้ออื่นนะคะ สิเป็นเก้าหยังสิเป็นห้าหยังเท่านั้นล่ะ แต่ว่าแอดว่าเก้าคือสิมาอยู่ เพราะว่า เลขลาวงวดที่แล้วออกหยังก่อนล่ะคือพ่อ 69 6958เนาะ 6958เอามื้อวันจันทร์สิแม่นหยังเท่านั้นล่ะเอาขออนุญาตทบทวนตัวเลข ฮานอยหุ้นลาวสำหรับมื้ออื่นก่อนเนาะพ่อเนาะ เลขหลัก3 4 5 6 7ตัวประกบ8 9 0 1 2จับคู่บนล่าง38 39 30 31 32 48 49 40 41 42 58 59 50 51 52 68 69 60 61 62 78 79 70 71 72เลขวิ่น9 5 2 3 0ตัวระวังคือเก้ากับห้านะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดขอบจักรวาลสำหรับมื้ออื่น ใส่ได้ตั้งแต่ตี 5:30จนฮอด6 ทุ่มเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาท่านผู้ชมมักชอบกันแคปหน้าจอไปไว้เป็นตารางเทียบ เลขในใจท่านผู้ชมก็แล้วกันนะคะที่สำคัญ เป็นชุดเต็มลาวพัฒนาลาวพัฒนาอยู่ในนี่ล่ะ6ตัวอยู่ในนี่4ตัวอยู่ในนี่ เอาท่านผู้ชมพิจารณามึง พิจารณาดูนะคะว่ามักตัวใดชอบตัวใด มักตัวใดชอบตัวใดจัดเลย แต่ว่าเก้ากับห้านี่ ต้องมาให้เห็น มื้ออื่น เก้ากับห้านี่ต้องมาให้เห็น พอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC ฮานอยบ่
พอโลด
เว้าโลดพ่อว่า ตัวเลขแนวทางฮานอยกับท่านผู้ชมค่ะบ่ต่ำกว่า3น้อย สำหรับฮานอยที่นำเสนอบ่ต่ำเข้าบ่ต่ำกว่า3มื้อนี้ก็เข้า3น้อยบนล่างน้อยหนึ่ง ลางคามันก็สิเป็น4น้อย5น้อยไป อย่างนี่ล่ะคือมือขี้ไล่ก็คือ3น้อยบนล่างน้อยหนึ่งสิประมาณนี้ นอกจากนั้นก็เป็น4น้อย5น้อยบนล่าง2น้อยบนล่าง3น้อยแล้วแต่ว่าตัวเลขแนวทางบ่ไล่อย่างอื่นบ่ทันได้ไล่ใส่อันนี้สรุปแต่ละมื้อนี่คือเว้าเรื่องฮานอยอย่างเดียว นอยพิเศษ นอยกาชาด นอยเฉพาะกิจ นอยพิเศษ ปกติ VIP แค่นี้ นอยสามัคคี นอยพัฒนาอิหยังเฮาบ่ได้เว้าถึง กับตัวเลขอย่างอื่นก็บ่ได้เว้าถึง เข้าดีคักนะคะท่านผู้ชมค่ะ เข้าดีคัก มี FC เพิ่นคอยส่งข่าว มื้อนี้ได้กำไรเท่านี้ มื้อนี้ได้กำไรเท่านี้ เพิ่นเว้าสู่ฟัง เพราะว่าตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมมันใช้ได้เบิดมื้อ ตื่นขึ้นตี 5 ครึ่งนำไปใช้ได้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางก็ต้องพิจารณา พิจารณา ใช้วิจารณญาณในการรับชม จบเจือค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าให้เปลืองตังค์ ให้คัดจบเจือ คือประมาณว่าเปอร์เซ็นต์การถูกต้องหลาย ก็เลยให้ท่านผู้ชมได้คัดตัวเลขแนวทางเฮ็ดการบ้านจบเจือจักหน่อย จดไว้ว่ามันเคยเข้าใด มันเคยเข้าอันหุ้นใด เคยเข้าลาวใด ประมาณนี้ มันเคยเข้าตัวใด มันก็สิเข้าคือเก่า คือจั่งฮานอย คือจั่งลาวมื้ออื่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทาง หาสำนักมาเปรียบเทียบเบิ่งโลด คือมื้ออื่นตัวเลขแนวทาง ชุดเต็มของพ่อพรหม เดี๋ยวชุดเต็มให้เบิ่งนำพร้อม นี่ อันนี้ชุดเต็ม เอ้ย บ่แม่น อันนี้ชุดตัด อันนี้ชุดเต็ม นี่ท่านผู้ชมมึงดูนี่ ล้วนแล้วแต่มี 9 กับ 5 กับ 7 พ่อพรหมให้เนาะค่ะเนาะ 75 45 35 83 92 93 94 95 97 71 72 73 ประมาณนี้ เอา คันหลักเก้ามา มีเก้าหยังมื้ออื่น 39 49 59 69 79 เจ๊นางมัก 69 กับ 79 ใบ้ๆ ให้เนาะค่ะเนาะ ใบ้ลางเทื่อก็แม่น ลางเทื่อก็บ่แม่น งวดที่แล้ว แอดสรุปลาวพัฒนาก่อนออก โอ้ย 69 นี่จะแม่นคัก 69 นี่ สำนักใดก็ 69 พ่อพรหมก็ 69 อาจารย์คนสารคามก็มี 6 ของสังคมก็ 69 ของแม่มารวยก็ 69 ของแม่ป้อก็ 69 ห้วย บ่เข้าสองสำนักเท่านั้นตั๊ว นอกหมู่นั้นเข้าเบิดนะคะ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นสิมีรายการสรุปก่อนออกอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีโชคหมานร่ำรวย นำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางชุดประจำวันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ